ค่ะทุกคน แม่ก็จะมาทำคลิปเล็กๆนะคะ สำหรับให้น้องได้เดินนะคะ เขาเรียกว่าฝึกให้น้องใช้กล้ามเนื้อดีกว่านะคะ เพราะว่าเดินเนี่ยคงจะเป็นปัญหาแน่ๆ คือมันไม่สามารถที่จะเดินได้อยู่แล้ว แม่ก็ไม่ได้สร้างความหวังให้กับตนเอง แล้วก็มีความหวังให้กับ ทุกคนนะคะ แม่วันนี้ก็มาทำคลิปเล็กๆ ว่าเขาจะเดินได้หรือขยับตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเอามาให้ได้ดูกันนะคะ ซึ่ง การฝึกของแม่เนี่ย แม่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะคะว่า แม่ เรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์แม่ก็ต้องเรียนรู้จากผู้ชำนาญการหรือหมอเท่านั้นนะคะ ว่าจะจับแบบไหนให้ปลอดภัย จะกายภาพแบบไหนให้ปลอดภัย ท่านั่งเป็นยังไง การอุ้มเป็นยังไง แม่จะต้องทำให้รอบคอบที่สุด เพราะน้องเขาเรียกว่ามีแผ่นเพจ มีเหล็ก มีน็อต มีสกรูอยู่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นการจับแต่ละทีต้องระวัง เรื่องข้อต่อก็สำคัญนะคะ เรื่องข้อต่อของการยืดหดกล้ามเนื้อเป็นยังไง ต้องเรียนรู้นะคะ ไม่ใช่อยู่ๆไปทำเลย ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะทำให้ดูแล้วทำ ไม่ได้ เราต้องเรียนรู้นะคะ ว่าเราจะดึงแบบไหนให้ถูกต้อง ยืดแบบไหนให้ถูกต้อง อย่าอุตริทำเอง หรือ ทำโดยลอกเลียนแบบจากใครก็แล้วแต่ เราต้องรู้นะคะ สิ่งที่แม่ทำให้ทุกคนได้เห็น แม่กล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่า แม่ได้เรียนรู้ นะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงคือคุณหมอ แล้วทุกคนก็ทราบดีว่าแม่ได้ไปหาคุณหมอจริงๆนะคะ มีคลิปเป็นที่ประจักษ์ให้ทุกคนได้เห็นได้ทราบกันว่า แม่ได้ไปหาหมอจริงๆ และแม่ได้เรียนรู้จากคุณหมอจริงๆ ไม่ใช่พูดเองเออเอง หรือมโนต่างๆให้เกิดขึ้นเพื่อทำคอนเทนต์ ไม่ใช่นะคะ แม่ยืนยันว่าสิ่งที่แม่กำลังทำอยู่ ไม่ใช่ทำคอนเทนต์ แต่เป็นประสบการณ์ที่เรามาแบ่งปันกัน มาบอกกล่าวกัน โดยประสบการณ์นั้นรู้โดยแท้จริง ทำโดยแท้จริง ตั้งใจทำให้เห็นโดยแท้จริง ไม่มโน ไม่เป็นการแสดง เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะคะ จริงๆเนี่ยแม่ก็ซื้อตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน ตัวเนี้ยนะคะ แม่ก็สั่งซื้อมา แล้วก็ไปถามคุณหมอว่าคุณหมอคะใช้ได้หรือเปล่าคะ หมอก็เอามาดูนะคะ แกะดูแล้วก็ทดลองให้น้องใช้แล้วนะคะ แต่เผอิญว่าจริงๆมันเป็นไซส์ S นะคะ ไซส์ S คือไซส์เล็กสุดแล้ว แต่น้องตัวเล็กกว่าไซส์ที่แม่ซื้อนะคะ แม่ต้องเอาไปทำการแก้ไข นะคะ จริงๆเนี่ยแม่ทำเขาเรียกว่าแม่หาซื้อมาทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะประคับประคองน้องอย่างดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ เนี่ย เดี๋ยวทำให้ทุกคนก่อน เผื่อทุกคนจะมีเขาเรียกว่ามีน้องหมาน้องแมวลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะคอยช่วยเหลือกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็จะต้องใส่ขาเข้าไปนะคะ ขาสองข้างข้างหลังนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยน้องเนี่ย ใส่แล้วมันหลวม เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ให้เห็นใส่แล้วมันหลวม แม่ก็เลยจะ apply ดูว่าถ้าแม่ใส่ลำตัวแล้วให้น้องเนี่ยจะทำได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แม่จะสาธิตให้กับทุกคนได้เห็นกันเนาะ ทุกคน แม่ก็จะลองดูนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเนาะแล้วเราก็อยากให้ลูกทำให้ได้ แม่บอกอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะ แม่ไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์นะคะ แต่แม่ทำเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ประสบการณ์ไปพร้อมๆกันกับแม่ โดยที่แม่ได้ผ่านผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอแล้วนะคะ ลุกขึ้นเดี๋ยวลุกขึ้นก่อนนะ เนี่ยมันตั้งกล้องด้วยมันก็จะเลยลำบากนิดนึง เดี๋ยวให้แม่ตั้งกล้องดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่จะทำให้ทุกคนได้เห็นขาหลังของน้องนะคะ ที่ทุกคนสงสัยว่าทำไมแม่ถึงคิดว่าน้องเดินไม่ได้นะคะ น้องเดินไม่ได้จริงๆ แต่ว่าในช่วงขาหลังเนี่ยแม่จะทำให้น้องเนี่ยเกิดความรู้สึกมากที่สุดนะคะ ขาหลังนี่ค่ะ ทุกคนได้เห็นชัดเนาะแม่พยายามให้ทุกคนได้เห็นอยู่นะคะ ว่าขาหลังน้องเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ ลูกจิกไว้ลูกจิกไว้ คนเก่งของแม่ค่อยๆเดินลูก ค่ะลูกต้องอดทนค่ะลูกถ้าลูกไม่อดทนนะลูกไม่ช่วยเหลือตัวเองแม่จะช่วยลูกไม่ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ลูกพยายามนะคะ พยายามเนี่ยจิกเอาไว้ลูกนะจิกเอาไว้ มีความรู้สึกเอาไว้เยอะๆลูก นะคะ นะคะลูก สัมผัสพื้นมาเยอะๆลูก สัมผัสพื้นมาเยอะๆค่ะคนเก่ง ค่ะ นะคะ สัมผัสไว้ลูก ลูกค่อยๆเดินนะคะ ถ้าปกติเนี่ยแม่จะพาเขาเดินนะ แต่ทีเนี้ยกล้องเราไม่สามารถที่จะจับได้นะคะ คือไม่สามารถที่จะพากล้องไปด้วยได้นะคะ แต่แม่ก็ทำในลักษณะที่ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ อีกหน่อยนึงลูก อีกหน่อยนึง อีกนิดนึง ตรงนี้มันเล็กไปนะลูกเนาะ เดี๋ยวแม่ซื้ออันใหม่มาให้นะ ตรงนี้ขาเขาจะบิดเข้าไปผิดรูปนะคะ นี่ค่ะ จะพยายามให้เขาพยุงเองได้อะค่ะ เนี่ยเราต้องพยายามทำอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้แม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะทำกายภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้ก่อนเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าแม่ได้ทำลูกแบบไหนยังไงนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะมากายภาพน้องกันนะคะ โดยการที่ให้น้องออกกำลังกายขาทั้งสองข้างนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย จะต้องจับท่าและทางให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าคิดจะทำแล้วก็ทำเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะว่าสิ่งที่แม่เรียนรู้มาจากคุณหมอเนี่ยเป็นยังไงนะคะสิ่งที่แม่กำลังทำให้ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่า แบ่งปันเนาะแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกันแม่ไม่ใช่ผู้รู้ที่สุดและดีที่สุดแต่แม่เอาประสบการณ์ความเป็นจริงแล้วแม่ได้มีปรึกษาผู้รู้อย่างที่ อาจารย์หมอนะคะได้สอนแม่แม่ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีแมวลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้ช่วยเหลือกันได้จะได้มองเห็นคลิปแม่ได้แม่ไม่ได้คิดเองเออเองหรือมโนที่จะทำไปเองนะคะแต่ทุกอย่างที่แม่ได้ทำมาให้ทุกคนได้เห็นเนี่ยแม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็อาจารย์หมอได้บอกแม่อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าแม่พาน้องไปหาหมอจริง นะคะแม่ได้เรียนรู้จริงไม่มโนนะคะ เริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ แม่พยายามให้ทุกคนเห็นขาน้องนะคะนี่นะคะ เราจะบีบนะคะเราจะให้น้องกางขานะคะแล้วก็บีบเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นประสาทของน้องน้องจะรับรู้ได้นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะกางออกไปแบบนี้ทุกคนเห็นเนาะบีบแล้วกางออกไปแบบนี้น้องอาจจะเจ็บนะคะซึ่งเราจะต้องให้น้องมีความรู้สึกนะคะน้องเจ็บน้องร้องนี่คือน้องจะต้องมีความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เราก็จะบีบน้องแล้วก็กางออกแบบนี้นะคะยืดขึ้นยืดลงนะคะยืดแบบนี้นะคะยืดขึ้นยืดลง เนี่ยค่ะยืดอดทนค่ะลูกอดทนค่ะ ค่ะอดทนอดทนนะคะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูก่อนตอนนี้น้องอารมณ์ไม่ดีนะคะทำให้แค่ 2-3 ครั้งให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะว่าแม่ทำแบบนี้นะคะต้องค่อยๆทำนะยืดขึ้นยืดลง ยืดขึ้นยืดลงนะคะ ยืดขึ้นค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนกันลักษณะเหมือนกันนะคะ15 ถึง 20 ทีนะคะยืดขึ้นยืดลงแบบนี้นะคะ แม่ทำให้ดูเฉยๆนะแม่ยังไม่ได้นับ เขาเรียกว่ายังไม่ได้นับว่าเท่าไหร่นะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็ทั้งสองข้างพร้อมกันเดี๋ยวสิคะลูกทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะจับทั้งสองข้างยืดแบบนี้นะคะ ยืดแบบนี้ยืดให้สุดน้องเริ่มงองแงค่ะพอน้องเริ่มงองแงเราต้องปล่อยน้องนะเราไปฝืนเขาไม่ได้นะคะพององแงเราต้องปล่อยแม่ทำให้เห็นถึงการงองแงด้วยและแม่ไม่ได้ทำแบบฝืนน้องด้วยนะคะจะได้เห็นว่าถ้าน้องงองแงเราเริ่มที่จะหยุดไหมเราต้องหยุดนะคะเราอย่าทำต่อนะคะทำต่อเนี่ยมันจะเป็นผลเสียของกระดูกและข้อของน้องได้นะคะแม่ก็เลยมาทำให้ทุกคนได้เห็นกันเดี๋ยวเราไปดูน้องกันว่าน้องจะเดินแบบไหนยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ แม่จะให้น้องเดินลงไปจากแม่นะคะ ลงไปสิหนูอยากเดินหนูเดินลงไปคนเดียว หนูต้องเดินไกลๆค่ะหนูอย่ามานั่งข้างๆแม่ค่ะหนูต้องเดินไปไกลอีกค่ะลูกแม่ไม่อยากให้หนูอยู่ข้างๆแม่ค่ะแม่ถอยเองก็ได้ คืออยากให้เขาเดินให้ทุกคนเห็นนะคะ เหนื่อยละเขาคงเหนื่อยแม่บังคับจิตใจมาก อ๋อยังรู้สึกยังยกขาขึ้นมาเองเห็นไหมคะทุกคน เขามีความรู้สึกค่ะแต่ว่าเราต้องกระตุ้นความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ แม่ยังต้องพามารวยไปหาหมอติดต่อกันนะคะอีก 2-3 อาทิตย์นะคะเพื่อหมอจะได้เขาเรียกว่ารักษาโดยการเลเซอร์บำบัดด้วยนะคะมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อเลเซอร์บำบัดเนี่ย ถ้าทุกคนอยากทราบหรือว่าอยากรู้ข้อมูลลึกๆเนี่ยเข้าไป Google นะคะแล้วก็ไปกดคำว่า รักษาด้วยการเลเซอร์นะคะมันก็จะมี เลเซอร์แผลเปิดนะคะเพื่อให้แผลแห้งเร็วขึ้นหรือเลเซอร์ทางกล้ามเนื้อเนี่ยรายละเอียดมันจะมีอยู่ตรงนั้นนะคะ หนูไม่เลียลูก ดึงขาเข้าไปเรือรู้จักดึงมันดีดขึ้นได้ไงคะ เห็นไหมคะ ก็ ไหนหนูลุกสิลูกไหนหนูลุกสิทุกคนอยากเห็นลูกลุกอะค่ะ ให้เขารำคาญแล้วหนีแม่ เห็นไหมคะ ให้เขารำคาญแล้วหนีแม่แม่จะทำให้เขาอารมณ์เสียแล้วหนีแม่ ไหนหนีแม่สิลูกไหนหนูลองหนีแม่สิคะ หนีสิ น้องคงหนูคงเหนื่อยนะ หนูเหนื่อยหนูพักก่อนค่ะ คงเหนื่อยค่ะ คงเหนื่อยถึงพักก่อน เดี๋ยวเขาเดินอีกทีหนึ่งแม่จะรีบถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเลย รอเวลานิดนึงนะคะ